สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการบล็อกไวรัสนะครับ ที่ทำให้โทรศัพท์เราช้าหรืออืดนะครับ ง่าย ๆนะครับ เราไปดูวิธีการทำครับขั้นแรกครับ เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ จากนั้น กดไปที่จุด 3 จุดข้างบนขวามือนะครับ แล้วก็หาคำว่าการตั้งค่านะครับ นี่ครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็เลื่อนไปนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าเว็บไซต์ครับ นี่ครับก็ไปนะครับง่ายนะครับ แล้วก็ กดคำว่าคุกกี้อนุญาตแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ กดลงไปเลยนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ เราก็หาคำที่บอกว่าบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่ 3 ครับ ฟีเจอร์ในบางเว็บไซต์อาจใช้งานไม่ได้ครับ เรา กดไปเลยครับนี่ครับ แค่นี้นะครับ เราก็บล็อกนะครับ พวกไวรัสนะครับ หรือบุคคลที่ 3 ครับที่จะ ทำให้ โทรศัพท์เรานะครับ เครื่องของเราช้านะครับ อืดนะครับ ก็เป็นการบล็อก ไวรัสนะครับ ไม่ให้ เข้าเครื่องเราได้นะครับ นี่ครับก็ง่ายๆนะครับ วิธีนี้นะครับก็แนะนำให้กับทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ